สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น วันนี้ป้าจะจะทำลวดใช้เอง เนื่องจากดอกบัวที่ป้าจะจะถักเนี่ย ป้าต้องการความสูงของเขาเยอะ เพราะเป็นดอกบัวขนาดใหญ่ คราวนี้ก้านซื้อสำเร็จอะ ของเขาความสูงเขาไม่พอที่ป้าต้องการ ป้าก็เลยจะมาทำก้านเอง เดี๋ยวป้าแนะนำแล้วกันนะ เผื่อใครที่ต้องการจะ ทำก้านยาวๆแล้วหาซื้อไม่ได้ ป้าใช้ลวด ก็เส้นใหญ่นิดนึงนะคะ เส้นใหญ่เลยแหละ เหมือนมันก็ เส้นเล็กไป นี่มันอ่อน แล้วเวลาวิธีดัดอ่ะ เขาก็ให้ให้ใช้ผ้าเนี่ย เพราะเวลาเราซื้อลวดมาเขาจะงอเป็นวงกลมใช่ไหม เวลาดัดเนี่ยเขาให้ตัดตัดทีละหลายเส้นนะคะ ถ้าเส้นเล็กเนี่ยเส้นเล็กเนี่ยจะดัดง่าย อันนี้ป้าก็ดัดไปแล้วหน่อยหนึ่ง ดัดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกค่ะ เนี่ยเขาให้ใช้ผ้าเนี่ยจับแล้วก็ ลูดลูดแล้วก็ งอเขาด้วยอย่างเงี้ย อ่า ให้เขา เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่ทำก็จะมี ฟอร์เทปสำหรับพันก้านนี้นะคะ ป้าจะใช้ทิชชู่ กระดาษทิชชู่สำหรับเช็ดมือ ป้าจะใช้ ครั้งละสามแผ่น ตรงนี้พยายามอย่าให้ขาดออกจากกันนะคะ ถ้าขาดออกจากกันมันก็จะเห็นรอยต่ออย่างเงี้ย เนี่ย มันจะมีรอยต่อ แล้วเราก็พับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็ตัด ตอนแรกป้าพับทั้งหมดทั้งแผ่นเลยอย่างเงี้ย เวลาพันแล้วพันยาก คือเขาหนาไปแล้วพันยาก เสร็จแล้วเราก็พับอีก นั่งทำกับพื้นเลยนะคะ พับอีกทบหนึ่ง แล้วเราก็ลวดที่เราจะใช้ ใช้พู่กันทา ทากาว ค่อยๆหมุนไปนะคะ หมุนไปด้วยทากาวไปด้วย ทาที่ลวดด้วยนะ ทาที่กระดาษด้วย ไม่ถนัดอย่างนี้ก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เราถนัดอ่ะ พันไปก่อนแล้วเราค่อยมาแต่งไอ้นี่อีกทีหนึ่ง พยายามดึงตรงนี้เบาๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะขาดจากกัน ตอนตอนเราจะทำให้เขาแน่นๆ แล้วก็จับ ว่าก็ไม่ถนัด นี่นะคะ จับตรงนี้หมุนเนี่ย หมุนให้เขาแน่น พันต่อไป ระวังตรงรอยต่อ ถ้าขาดจากกันแล้วมันจะเป็นรอย ถ้าใครว่าเห็นยุ่งยากก็ซื้อก้านสำเร็จนะคะ อันนี้สำหรับใครที่ต้องการ งาน ไอ้นี่ สูงสูง จริงใช้สี่แผ่นก็ได้นะคะ ถ้าถ้ายาวมากก็ตัดทีสี่แผ่นก็ได้ จะได้ไม่ต้องมีรอยต่อ พันไปก่อนแล้วเราค่อยมาแต่ง ตัวหมุนแต่งนี่จับตั้งแต่ปลายเลยนะคะ จับปลายหมุนแล้วก็จับตรงนี้ไว้ ก็จะแน่น ก็จะเลอะมือหน่อยกาว ไม่พอ ต่ออีกนิด ถ้ามีรอยต่อแล้วเวลาเราแต่งให้ตึงมันจะ ยุ่งยากหน่อยหนึ่ง จับตรงรอยต่อไว้นะคะ แล้วก็หมุน อืม โอเคเมื่อได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็จัดการพันฟอรัสเทป ฟอรัสเทปก่อนจะใช้ทุกครั้งให้เราดึงก่อนนะคะ เนี่ยให้เราดึงก่อน เวลาพัน พันย้อนกลับที่เราทำตรงนี้นะ ป้าจะพันย้อน สวนทางกับที่เราพันไอ้นี่ ดึงด้วยนะคะ ดึงทีนี้เขาทิชชู่ก็จะแน่นเข้าไปอีก เราตอนละพันทิชชู่ครั้งแรก เราพันจากนี้ลงไป แต่เวลาตอนพันพอลาเทปพันจากข้างล่างขึ้นมา ตรงไหนมันดูใหญ่กว่าเขาเราก็บีบบีบ เราจะพันฟอรัสเทปสักสองรอบก็ได้นะคะ จริงรอบเดียวก็ได้เดี๋ยวตอนทำเสร็จเราก็ต้องพันไหมอีกไหมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราพันให้เขาอยู่ เสร็จแล้วหนึ่งก้าน เห็นไหมคะ เราจะได้ก้านยาวๆ ถ้าใครอยากให้ ก้านอวบๆก็พัน แบบทิชชู่หนาๆอย่างนี้หนาๆโอเคนะคะ